วันนี้วันนี้จะรอดหรือเปล่า วันนี้ดิฉันจะรอดหรือเปล่า อ่ะ มีคนดูแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเนาะ เมื่อสักครู่นะคะ บุ๋มจะต้องขออภัยด้วยนะ นะคะ วันนี้ครูไก่ห้อง โอ บี พี เรา <laughs> ยังไม่จบเลยอ่ะ <laughs> ยังไม่จบเลยอ่ะ ไม่ได้นะ เราต้องทำให้สุด เราต้องทำให้สำเร็จ เห็นแล้วใช่ไหมคะ เออ ต้องขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้บุ๋มไม่รู้ว่ามันผิดพลาดประการใดนะคะ อ่ะ <laughs> ผิดพลาดประการใด เหมือนแล้วค่ะ เหมือนแล้วค่ะ เห็นแล้ว เข้า เข้ามาดูใหม่นะ เออ ฝากพี่มัดหรือว่าพี่ พี่ยานะคะ ไป ไปบอกพี่พี่น้องๆในห้องด้วย <laughs> เอาใหม่ละ <laughs> เห็นแล้ว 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 เห็นหน้าสวยๆของครูบุ๋มหรือยังคะ เห็นหน้าสวยๆของครูบุ๋มหรือยังคะ อ่า เห็นแล้ว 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 โอเค นะคะ นี่นะคะ โอเค เห็นแล้ว เย้ เย้ เห็นไหมคะ Everything work out for us <laughs> เนาะ มารับพลังงาน energy จากครูบุ๋มกันนะคะ เมื่อกี้มันไม่เป็นไรเนาะ อะไรมันก็จะ <laughs> มันก็มีอันนู่นอันนี้เข้ามาได้นะ นิดๆหน่อยๆนะ ออกมาแล้วเข้าดูไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวบอกครูไก่ ไปบอกครูไก่หน่อย <laughs> พี่ๆน้องๆนะคะ เอ่อ ทีมสายงานเรานะ ไปบอกในห้องโฟกัสหน่อยค่ะ ครูไก่เขาก็น่าจะเข้าออกมาแล้วเข้าไม่ได้ เนาะ ครูไก่บรรยายแทนครูบุ๋มด้วยนะ <laughs> ครูไก่บรรยายแทนครูบุ๋มไปด้วยนะวันนี้นะ เนาะ เย้ กดหัวใจรัวๆ วู้ฮู้ ภาพชัดเสียงชัดสุดยอดมากเลยนะคะ เย้ ตบมือให้ครูบุ๋มหน่อย ครูบุ๋มฉลาดมากเลย แก้ไขได้แล้ว <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ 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 โอ้ โอเค ชื่นใจชื่นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยแล้วกันเนาะ เมื่อกี้นะบุ๋มพูดไว้ถึง เอ่อ ตรงสคริปต์ สคริปต์นะคะ ทีนี้นะ เดี๋ยวลองดูก่อน ว่าเวลาบุ๋ม share screen แล้ว มันจะโอเคหรือเปล่า มันจะโอเคหรือเปล่า เนี่ย เห็นปกติใช่ไหมคะ เห็นหมูปกติใช่ไหม เออ เห็นปกตินะคะ ให้คอมเมนต์ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อสักครู่นะ เราพูดถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เนื้อหาในสคริปต์เนาะ ว่ามันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เออ ไม่ใช่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูได้ค่ะ ครูไก่หมุนฝาก หมุนฟังเลยนะ หมุนฟังเลยนะ <laughs> มันยังเหลืออีกครึ่งนึงนะ วันนี้ต้องเอาให้เสร็จ ต้องเอาให้ ต้องเอาให้จบนะคะ มาดูต่อค่ะว่าทีนี้นะคะ สคริปต์นะ ในการทำคอนเทนต์ ในการทำคอนเทนต์นะคะ มันจะมีอยู่สี่ส่วนเสมอ ส่วนแรกก็คือการที่เราพาดหัวด้วยคำแรงๆ ประโยคแรงๆนะคะ ส่วนที่สองคือแนะนำตัว ซึ่งเราจะพูดหรือไม่พูดก็ได้ ส่วนที่สามนะคะ ก็คือการที่เราเข้าสู่เนื้อหาที่ต้องกระชับเน้นๆ แล้วก็สี่เลยนะคะ คือ call to action call to action หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะออกคำสั่งให้กับคนเขาทำอะไรต่อไปนั่นเองค่ะ นะ เราจะให้เขาดูคลิปจบแป๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย เอ้ย แล้วไงต่อวะ เอ้ย ไปไหนแล้ววะ ดูคลิปจบแล้ว เอ้ย แล้วไงต่อ เอ้ย ไม่ได้นะคะ เราต้องบอกให้เขาทำอะไรต่อไป เช่น สิ่งนี้ค่ะ ถ้านี่ใช่สิ่งที่กำลังตามหาทัก inbox มาด่วน แล้วอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ อ่า เห็นไหม หรือว่าจะเป็นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จบด้วยการให้เขาคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ พิมพ์คำว่าชอบในคอมเมนต์ให้หน่อย เออ ดูไม่หมดจนไม่ทันเลื่อนไปดูต้นคลิป แบบนี้นะคะ จะทำให้คลิปเรานำส่งดีมากขึ้น อยากกลับมาดูอีกรอบเพิ่มไว้ในรายการโปรดได้เลยจ้ะ นะคะ หรือจะเป็นแต่ก่อนที่ผมชอบทำนะ เอ่อถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ คือเราจะต้องบอกให้คนดูเขาทำอะไรต่อไป get ไหมคะ get พิมพ์ get ค่ะ get พิมพ์ get ให้หน่อยนะคะ เห็นคอมเมนต์แล้วเข้าได้แล้วดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เราเข้าได้เนาะ วันนี้ผมก็ต้องไป โอ พี พี อีกเอาไงดีคะครูไก่ <laughs> อ้าวต่อมานะคะ
เป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งนะเจอกับวิกฤตโควิดนะคะก็เข้า
เบื่อกับงานประจำที่ทำอยู่อยาก
ต่อมานะ
มาเรียน
จะเริ่มต้นทำ
คะ
ผ่านช่องทางออนไลน์
ออนไลน์ในปีสองพันยี่สิบสาม นี้
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคลิปกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคลิปนะคะ คลิปแรกนะ ตัวอย่างคลิปของบุ๋มนะคะ เกตค่ะ สุดยอดมากค่ะ ลูกศิษย์คนเก่งนะคะ มาดูอันแรกกันก่อนเลยค่ะ ฟังนะ
แต่ไม่รู้จะเลือกบริษัทอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถึงไหนละ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้มันรันไปไหนก็ไม่รู้
เป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งนะเจอ
เบื่อกับงานประจำที่ทำอยู่
ทำไมเราจะต้องทำ
กับวิกฤตโควิด
อยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์ในปี
ออนไลน์ในยุคนี้
สองพันยี่สิบสาม นี้ แต่ไม่รู้จะเลือกบริษัทอะไรสินค้าแบบไหน
เห็นไหม
หรือว่าขายอย่างไรเนี่ย ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดี
เห็นไหมคะ เบื่องานประจำที่ทำอยู่ อยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์ เห็นไหมคะ เราพาดด้วย พาดด้วยหัว อ่ะทีนี้
ค่ะครูบุ๋มนะคะ สอนสร้าง เงินล้านจากการทำการตลาดออนไลน์อยู่ที่บ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะบุ๋มมีสิ่งดีๆ ที่จะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่สนใจอยากจะทำธุรกิจออนไลน์นะคะในปี สองพัน
เห็นไหมคะอ่ะมาดูอันนี้บ้าง
นะคะก็เข้ามาเจอกับธุรกิจ อี พี เนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ บี เอ็ม เจ นะคะก็ทำให้บุ๋มเนี่ยมีรายได้มากกว่าสองล้าน
อันนี้เราเริ่มด้วยอะไรคะผลลัพธ์มาดูอันสุดท้ายบ้างค่ะ อืม
เหตุผลที่หนึ่งคนอยู่บนออนไลน์ คนอยู่ที่ไหนเงินอยู่ที่นั่นค่ะ
อันนี้คือสามเหตุผลทำไมเราต้องทำ
เหตุผลที่สอง
ทำออนไลน์
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเวลาอะไร
มาดูอันต่อมาค่ะ
Yeah.
ทีนี้มาดูคลิปสั้นบ้าง ดูคลิปสั้น
Over lips on my whistle. Come give me a tune. Deep throat, what you got my
เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งสิ้น มาดูคลิปสั้นอันนี้บ้าง
Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie. Oh, baby, when you
เห็นไหมคะมาดูอันนี้บ้างอันนี้ก็คลิปสั้นเหมือนกัน
Yeah, yeah, yeah. Hey, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yeah.
เป็นไงคะ คลิปครูบุ๋มเป็นไงบ้างคะโอเคไหมดีไหมหายไปช่วงนึงหลุดเข้าได้แล้วค่ะเออสุดยอดมากๆเลยมาดูต่อมานะคะต่อมาคลิปแบบต่อมานะ อันนี้ก็คลิปสั้น มาดูบุ๋มรีวิวสินค้าบ้าง ดูนี้นะ เป็นไง เอามาดูอีกคลิปหนึ่ง
Hands up, hands high. Don't go screaming if I blow you with the Suki Suki. I'm coming in the Cherokee gasoline. There's steam on the window screen. Take it, take it. Wheels bouncing like a trampoline.
อ่า
When I get to where I'm going, gonna have you trembling.
มาดูอันนี้บ้างบุ๋มพาดหัวด้วยอะไรคะขี้เต็มท้องต้องดูคลิปนี้ <laughs> เป็นไงคำพาดหัวคุณบุ๋มเจ๋งไหมขี้เต็มท้องต้องดูคลิปนี้เอาดูจ้า ขายไฟเบอร์นะจ๊ะ
มองนานๆมองนาน
อ้าวคุณบุ๋มขายไฟเบอร์จ้า
ๆมองนานๆคน สวยต้องมองนานๆมองนานๆ
ขายไฟเบอร์
คนสวยต้องมองนานๆ
เห็นไหมดูจากอีกคลิปนี้กับคลิปนี้นะครูบุ๋มก็ตัวบางลงอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs> เอามาดูกันต่อค่ะ
มีข่าวมาบอกว่าบุ๋มกำลังจะเดินทาง
สำหรับแม่ๆนะคะอย่างบุ๋มนะที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะ
ไม่ใช่แม่บ้านหัวฟูเลี้ยงลูกอยู่บ้านธรรมดา
เป็น employee หรือว่าเป็น self employed ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบจากมันนะคะ
นี่นะคะคนสนใจเนี่ยเยอะมากๆเลย
งานหยุดเงินหด แต่บิลหรือว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมันไม่ได้หยุดตามไปด้วย แล้วยกตัวอย่างเลยนะ อย่างสามีของผมเนี่ยบริษัทเขาเนี่ยจะปิดตัวลงใน
อ่ะเห็นไหมคะ คนสนใจคลิปบุ๋มมาเยอะมากเลย อันนี้บุ๋มเอามาให้ดูเป็นบางอันนะ
อืม ไม่ใช่แม่บ้านหัวฟูเลี้ยงลูกอยู่บ้านธรรมดาธรรมดานะคะ
อืม
แต่เป็นแม่บ้านออนไลน์ที่มีรายได้มากกว่าเดือนละ สองพัน ปอนด์ทุกเดือนเลยนะคะ อยากรู้ว่าทำออนไลน์อะไร คลิกลิงก์มาค่ะ ไปแบงค์ดีกว่า
เนี่ยค่ะ คนสนใจทักเยอะมาก อ่ะอย่างอีกอันนึง
สวัสดีค่ะสำหรับแม่ๆนะคะอย่างบุ๋มนะที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะแถบยุโรปเนี่ย
เห็นไหมคะ บุ๋มเจาะกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่เริ่มต้นคลิปมา อันนี้ยังยังสวัสดียังยังหน้าตีอยู่นะ สำหรับแม่แม่ที่อยู่ต่างประเทศบุ๋มพยายามจะเจาะใครคะ มาดามที่อยู่ที่อยู่เมืองนอก เห็นไหม เราเจาะให้ตรงกลุ่มเป้าหมายทันที แล้วเราก็พูดไปพูดไปเนื้อหาเราอะสนใจอะครูบุ๋มช่วยแนะนำหน่อยนู่นนี่นั่นเนี่ย เยอะมาก
อยากที่จะมีงานเสริมนะคะรายได้กระเป๋าที่สองที่สามเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมคะอยู่อเมริกาทำได้ไหมสนใจค่ะจะทำอย่างไรคะสนใจค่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 ะ
ผมขอแนะนำธุรกิจอินดีมนะคะเป็นบริษัทของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะคะเรางานของเราเนี่ยคือการประชาสัมพันธ์
สนใจค่ะ เป็นไง นี่นะคะ คือคลิปที่บุ๋มจะกลับเมืองไทย บุ๋มก็ทำคลิปก่อนกลับ มีข่าวมาบอก
มีข่าวมาบอกว่าผมกำลังจะเดินทางกลับไทยนะคะ อีกสองวันเนี่ยไปสองอาทิตย์เต็มๆเลยไปคนเดียวด้วยนะไม่ได้พกลูกพกสามีไปนะคะ
อ่ะสนใจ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 
ไปรอบนี้เนี่ยก็จะไปทำงานนะ บริษัทอินดีมกรุ๊ปนะคะ ที่บุ
เห็นไหม บุ๋มใช้อะไรคะ พี่ๆพอจะเก็ตไหม เด็กๆไม่ต้องรักษาภาพเลย <laughs> เด็ดๆค่ะ เด็ดๆค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะว่าครูบุ๋มทำอะไรคะ ครูบุ๋มใช้เทคนิคอะไรคะ เล่าเรื่องค่ะพี่ วันนี้คนไม่ชอบถูกขายนะคะ คนไม่ชอบถูกขาย คนไม่ชอบอะไรวิชาการ แต่ชอบเรื่องเล่า เราต้องเล่าเรื่องอย่างมีศิลป์ เล่าเหมือนไม่อยากเล่า เอ้ย เวลามีคนมาพูดแบบโปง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 กับเราเนี่ย เราอยากฟังไหม ก็ไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่ แต่เวลาไหนก็ตามที่มันมีการ อุ้ย หูเรานี่ผึ่งทันทีเลย อยากเข้าไปร่วมจอยด้วย อยากเข้าไปฟังด้วย เห็นไหมคะ คนมันเป็นแบบนี้นะ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของคน นะคะ ต่อมามาดูคลิปอีกคลิปหนึ่ง
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉัน เริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
เป็นไงคะ
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
คือ พี่คลิปมันสั้นมากค่ะพี่สิบสี่วินาทีสิบห้าวินาทีอะแต่คอมเมนต์อะผมตอบไม่ทันอะนะเราเน้นทำคลิปสั้นค่ะสั้นแบบยิ่งสิบห้าวินาทียิ่งเท่านี้ยิ่งดีเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะคนจะมีโอกาสดูคลิปเราต่อดูคลิปเราต่อทำให้คลิปเราส่งต่ออีกระบบ เอ ไอ มันก็เอ้ยคลิปไอ้นี่คนนี้มันเจ๋งว่ะเอ้ยส่งให้มาหน่อยส่งให้มาหน่อยส่งอีกส่งอีกส่งอีกอ้าวกลายเป็นว่าคนดูซ้ำดูซ้ำดูย้ำคลิปนำส่งมีคนเห็นมากขึ้นนะคะคลิปนี้นะคะสิบห้าวินาทีเนี่ยบุ๋มใช้เวลาทำคลิปนะประมาณนาทีครึ่งสองนาทีนะคะทำอยู่ที่บ้านนี่แหละนะคะทำอยู่ที่บ้านคลิปนี้สิบห้าวินาทีสร้างเงินให้บุ๋มได้ สองแสน บาทค่ะ เป็นไงคะเห็นความมหัศจรรย์ของการทำคลิปหรือยัง ของการสร้างตัวตนหรือยังคะในยุคยุคนี้นะแล้วพี่ทำไมพี่จะไม่ทำเห็นไหมครูบุ๋มเป๊ะหรือเปล่าไม่เป๊ะดูสิอ้วนตุบตับขนาดนี้ผมก็โคตรจะฟูเลยหน้าก็ไม่ได้จะสวยตรงไหนเลยเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย นะแต่เป็นจิ้งจกที่เปลี่ยนสีเป็น เอ้ยเราเปลี่ยนสีเป็นค่ะเราไปอยู่ในแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มอี TikTok แม่งชอบเต้นชอบชอบแบบนี้ใช่ไหมเออจัดแบบนี้ไปแล้วกันแล้วเราก็ทำให้เข้ากับคอนเทนต์ของเราแค่นั้นนะไม่ต้องทำอะไรเยอะ นะแค่นี้ทำได้ไหมพอจะได้ไอเดียไหมคะพอจะได้ไหม เอ้ยนะ พี่บุ๋มบอกเลยนะว่าวันนี้พี่เห็นภาพนะพี่เห็นความทรงพลังนะพี่จะชอบทำคลิปแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ TikTok แม่งทำให้เราสวยด้วย <laughs> สวยด้วยวันนี้หน้าตานะยังไม่เป๊ะนะไปใช้นู่นแอปแอปแอปใน TikTok นะแอปพลิเคชันเขาน่ะแต่งหน้าก็มีจมูกโด่งก็มา <laughs> ปากสายฝอก็มีโอ้โห เสร็จสรรพภายในคลิปเดียว นะภายในแพลตฟอร์มเดียวพี่สุดยอดมาก วันนี้เราต้องไป โอ พี พี แล้วแล้วแล้วจะยังไงดีเนี่ย แล้วจะยังไงเนี่ย <laughs> Oh my god มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันยังไม่จบเลย
<laughs> เอามาดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ที่ตรงนี้ ห้า หัวใจหลักนะคะ ที่จะทำให้เราปังใน TikTok ในไม่ใช่ใน TikTok หรอกในการในการทำออนไลน์อะนะ มันมี ห้า หัวใจหลักด้วยกันนะคะ ห้า บี ผมเรียกว่า ห้า บี หนึ่ง นะคะ คือ be clear be clear หมายความว่าไง คือไม่ทำคอนเทนต์สเปะสปะ เออวันนี้ทำเรื่องนี้วันนั้นทำเรื่องนั้น ช่องเราเนี่ยจะต้องชัดเจน เนื้อหามันต้องชัดนะคะ ว่าเราทำอะไรนะ คนจะต้องนะคะ คนจะเข้ามาหาเราอะต่อเมื่อเราชัดเจน เราเป็นคนชัดเจน เรามีเป็นคนมีจุดยืนมีความมั่นใจนะคะ ว่าเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะ คนจะมาหาเรานะคะสองเลยก็คือ be true be true หมายความว่าให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเสมอค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้เราโกหกใครนะ โกหกได้ไม่นานนะคะ คนดูไม่ได้โง่ คนดูรู้นะคะเราโกหกไปเรื่อยๆนี่คืออะไรคะ เราจะลืม <laughs> เราจะลืม เราจะจำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เน้นความจริงเสมอนะคะ ความจริงเสมอ ต่อมาค่ะ be consistent คือสม่ำเสมอ ลงคลิปทุกวัน อย่าทำอะไรหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดนะ ไม่เกิดเห็นผลนะคะ วันนี้อยากผอมนะ พี่อดข้าวมื้อเดียว พี่ผอมปะถามจริง พี่ผอมไหมอดข้าวมื้อเดียวอะ่ะ มันไม่ผอมนะคะ มันต้องอดหลายๆมื้อ ถูกไหมทำออนไลน์ก็เหมือนกันค่ะทำครั้งสองครั้งเนี่ย มันไม่สำเร็จหรอก มันต้องทำซ้ำๆทำคลิปหนึ่งสองสามคลิป พี่อย่าคิดว่าพี่จะรวยเป็นล้าน พี่ต้องทำอย่างน้อยห้าสิบคลิป up นะ ถึงจะได้ อันต่อมาค่ะ be alert ดู energy ครูบุ๋มไว้ค่ะ ดู energy ตัวบุ๋มไว้นะคะ แล้วก็เอาไปทำพลังงานเราต้องสูงค่ะ เราทำงานนี้นะ เราต้องเป็นคนมีไฟ พลังงานต้องดี ต้องบวก ต้องสูงนะ เราถึงจะไปสู่ the top ได้ โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะ be the giver นะคะ หมายความว่าวันนี้เราจะเป็นผู้ให้เสมอ เราจะต้องคำนึงเสมอค่ะว่าคนที่เขามาดูคลิปเรา เขาได้อะไรกลับไป เขาได้ประโยชน์อะไรไป เขาได้ความสบายหูสบายตาสบายใจกลับไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาได้สิ่งเหล่านี้ไปนะคะ เขาจะติดตามเราแน่นอน เหมือนกับธุรกิจของเราค่ะ วันนี้เราเป็นผู้ให้ เราให้โอกาสใช่ไหม เราไม่ได้จะไปเอา เราไปให้เขาค่ะ เราใส่ mindset เนี่ยเข้ามาในหัวของเรานะคะ แล้วเราจะทำธุรกิจเนี้ยได้สำเร็จนะคะ อ่า ต่อมานะคะอู้ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันแป๊บหนึ่งนะคะ อันสุดท้ายแล้ว พอจะเข้าใจไหมคะ ในสิ่งที่บุ๋มนำเสนอปังมากเลยค่ะ เออ มาสเตอร์น้ำบอกปังมากเลย ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ โค้ชน้ำนะคะ สุดยอดอยู่แล้วนะคะ วันนี้เนาะ เราอย่าไปกลัวเลยนะคะ เราจะทำทำคลิปได้นะ สิ่งหนึ่งที่เรามีคืออะไรคะ ลองพิมพ์กันเข้ามาหน่อย คุณสมบัติแรกที่เราต้องมีเลย คืออะไรคะ คืออะไรคะ บอกหน่อยค่ะ คุณสมบัติแรกที่เราต้องมีเลย คุณสมบัติแรกที่เราต้องมีคืออะไรคะ รู้หรือเปล่า คุณสมบัติแรกที่เราจะต้องมีเลยนะคะ คือเราต้องรู้สึกสวยจ้ะ <laughs> เราจะต้องรู้สึกสวยค่ะ วันนี้เรารู้สึกสวยเราจะมั่นใจ เมื่อเรามั่นใจเราทำอะไรเราก็สำเร็จค่ะ อันนี้เลยเบสิกง่ายๆ เราต้องรู้สึกมั่นใจ เราต้องรู้สึกสวย คนนู้นคนนี้จะว่าอะไรเราเนี่ย เขาไม่ชอบเรา เขาไม่นับถือเรา เขาไม่เคารพเรา เขาว่าเรานู่นนี่นั่น เรื่องของเขา ใครจะว่าอะไรไม่สำคัญ แต่ทุกครั้งที่เรามองตัวเองในกระจก พี่ๆจงรักสิ่งที่เห็นค่ะ สิ่งที่เห็นตรงหน้านั่นแหละ หน้าพี่นั่นแหละ ตัวพี่นั่นแหละ พี่รักให้ได้ พี่รู้สึกสวยให้ได้ รู้สึกหล่อให้ได้ รู้สึกมั่นใจให้ได้ แล้วพี่ทำอะไรเนี่ย พี่ก็สำเร็จแน่นอน นะคะ เอามาดูต่อ อันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ อันสุดท้ายแล้ว อืม มันไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวนะ อันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ โอ้ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้นะ เอาวันนี้ก็ได้ ผมรู้สึกว่าผมหน้าตาดีทุกวันเลยใช่ไหม ตบมือแบบคุณแม่ปยา อย่างนี้นะคะ ตบมือแบบนี้นะคะ สุดยอดมากค่ะพี่ เอาหัวใจไปเลยนะจ๊ะ นะ ไปเริ่มต้นค่ะ สร้างตัวตน ไปเริ่มต้นทำคลิป ไปเริ่มต้นเอาหน้าออกกล้อง เริ่มด้วยแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ ทำคลิปสั้นนั่นแหละนะคะ แล้วก็นำมันมาโพสต์ใน Facebook Reel YouTube Short นะคะ แล้วเราก็สังเกตพฤติกรรมของคนค่ะ ว่าเขาชอบดูคลิปแบบไหน คลิปประมาณไหนนะคะ แล้วเราก็นำตรงนั้นแหละมาทำเป็นคลิปยาว เห็นไหม เออ อันนี้คือเครื่องมือนะคะ วันนี้จะทำไหม ทำพิมพ์ทำมาจ้า พิมพ์ทำมาจ้า วันนี้นะจ๊ะ ฉันจะรวยแบบครูบุ๋มให้ได้นะคะ ที่ ที่การทำคลิปนะจ๊ะ ฮู้ฮู้ รู้สึก <laughs> สวย เลิศมากค่ะครูบุ๋ม ขอบคุณมากค่ะ เอาทำพิมพ์ทำมาจ้า ทำพิมพ์ทำมาจ้า สุดยอดมากค่ะ สุดยอดมาก สุดยอดมาก วันนี้เป็นไงคะ สำหรับไลฟ์ครั้งแรกของคุณบุ๋ม บอกเลยนะว่า ตั้งแต่ทำอินดีมานั้นเนี่ย เป็นครั้งที่สองที่ผมไลฟ์ นอกนั้นผมไม่ค่อยไลฟ์ ผมจะทำแค่คลิป ไม่ค่อยถนัดไลฟ์ แต่วันนี้ไลฟ์คุณบุ๋มผ่านไหมคะ <laughs> วันนี้ไลฟ์คุณบุ๋มผ่านไหมนะ ถ้าเกิดอยากให้คุณบุ๋มมาไลฟ์อีกนะคะ ก็ ก็พิมพ์ไว้แล้วกันเนาะ พิมพ์ไว้แล้วกันเนาะ ช่วยๆกันพิมพ์ ช่วยๆกันนะเนี่ยนะ เขาจะได้เห็นว่า อุ้ย ครูบุ๋มไม่ เออ เออ มา มาอีกนะ มาอีกอันหนึ่ง อย่างนี้นะคะ นะ ช่วยๆนะ อยากให้มาอีกหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ ได้แนวทางเลยใช่ไหมคะ สุดยอดมาก ตบมือ ตบมือแบบแม่ประยา ฮู้ ผ่านมา ก สุดยอดนะคะ มาอีกครับ มาอีกครับ <laughs> ดีใจมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เนาะ ครั้งวันนี้มันอาจจะติดขัดอะไรนิดนึงนะคะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ครูบุ๋มก็รับไปแล้ว
เนาะ วันนี้อาจจะติดขัดอะไรนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ในช่วงในช่วงแรกๆนะ แต่ว่าอันที่สองก็โอ้น่าจะโอเคแล้วเนาะ น่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะพยายามจะไม่ให้มันเอ่อมันติดขัดแล้วกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ที่เข้ามาในวันนี้นะ วันนี้หมูต้องจะต้องขอตัวก่อนนะคะหมูจะต้องไปทำงานต่อเนาะ เดี๋ยวเรา <laughs> พี่รออยู่ค่ะ <laughs> ครูไก่ตามแล้วนะ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เอมี่ก็
บาย
ดีนะเอมี่ก็เข้ามาได้เพียงสามวันเท่านั้นเองเอมี่